สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาชมที่ดินจังหวัดนครนายกอีกแปลงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่คลอง สามสิบเอ็ด นะคะตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินอยู่ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ แปลงนี้มีด้วยกันสองไร่นะคะ เป็นพื้นที่ถมแล้วหนึ่งไร่ล้อมรั้วเรียบร้อย แล้วก็พื้นที่ติดกันที่ยังไม่ถมอีกหนึ่งไร่นะคะ เจ้าของต้องการใช้เงินด่วนนะคะ ขายราคาถูกมากๆนะคะสองไร่ราคารวมหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวลุงพาชมพื้นที่รอบๆนะคะ และถ้าสนใจติดต่อลุงมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า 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 นะคะ เดี๋ยวไปชมที่ดินกันค่ะ ถนนเข้ามาสู่แปลงที่ดินนะถนนแน่นหนานะคะ เข้ามาได้สะดวกสบายนะคะมีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมรั้วที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องกันก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มีบ้านทรงไทยอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินผมเรียบร้อยแล้วล้อมรั้วแล้วพื้นที่หนึ่งไร่นะคะ อีกหนึ่งไร่นะคะอยู่ด้านหลังนะคะ ที่ยังไม่ถมนะคะ บรรยากาศร่มรื่นสบายสบายมากๆธรรมชาติที่สงบเป็นส่วนตัวนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆนะคะ และที่พิเศษก็คือราคาไม่แพงด้วยนะคะ เจ้าของต้องการใช้เงินด่วนขายราคาที่ถูกมากๆนะคะสองไร่รวมกันนะคะ ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินเพื่อนบ้านนะคะ ก็เป็นลักษณะบ้านสวนเหมือนกันนะคะ ค่ะก็จะเห็นวิวเขาไกลๆด้วยนะคะ แปลงด้านหลังนะคะที่ยังไม่ถมนะคะอยู่ติดกันเลยนะคะ รวมสองไร่หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ความลึก แปดสิบ เมตรนะคะ ขายถูกมากๆเลยนะคะ ในราคาเพียง สองไร่หนึ่งล้านสามแสนบาทพร้อมโอนเลยนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อมาชมที่ดินกับรุ่งได้นะคะคลอง สามสิบเอ็ด นะคะ ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ สงบเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ โซนนี้นะคะ สนใจติดต่อรุ่งมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ